สวัสดีค่ะ tomyumtumkrour มาแล้วค่ะ วันนี้เราจะทำแกงผักกาดใส่หมู ถ้าพร้อมกันแล้วเราเริ่มต้นเลยนะคะ เริ่มต้นเราตั้งกระทะใส่น้ำมัน แล้วใส่กระเทียมลงไปเจียวกับน้ำมันพืชนะคะ เจียวน้ำมันพืชให้หอม แล้วใส่พริกแกงแดงลงไปค่ะ หลังจากนั้นผัดพริกแกงแดงให้หอมเลยนะคะ ผัดด้วยไฟอ่อนนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ผัดให้หอมจนฉุนเตะจมูกเลยค่ะ พอพริกแกงของเราหอมได้ที่แล้วใส่หมูค่ะ หลังจากนั้นเราจะผัดให้หมูรัดตัวเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดให้หมูรัดตัวแล้ว หลังจากนั้นเราใส่น้ำลงไปค่ะ สำหรับแกงผักกาดนะคะ จะใส่น้ำนิดเดียวพอ เพราะต้องการให้น้ำเข้มข้นค่ะ เคี่ยวให้น้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราใส่น้ำปลาร้าค่ะ เราจะเคี่ยวน้ำซุปกับหมูจนกว่าหมูจะนุ่มนะคะ ค่ะ เราจะเคี่ยวให้หมูนุ่มเลยนะคะ หมูนุ่มได้ที่แล้วเราใส่ผักกาดกวางตุ้งลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราจะผัดให้ผักกาดกวางตุ้งของเราสุกเลยนะคะ ผัดวนไปค่ะ ผัดจนกว่าตัวผักของเราจะเปื่อยเลยนะคะ พอผักเราเปื่อย ก็โรยพริกทอดลงไปค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับแกงผักกาดใส่หมูของเรา ชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป ปิดไฟเตาพร้อมตักเสิร์ฟแล้วค่ะ อย่าลืมเอาไปทำตามนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ